ไปแล้วครับขบวน 560 มาแล้วครับขบวนตอง 5 นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 10 บ่ายโมง 37นะครับ CSR 5110 นะครับ ไปแล้วครับขบวนตอง 5โอ้วันนี้ยาวอยู่นะครับขบวนตอง 5มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ กำลังจะผ่านสถานีท่าพระ 10:20 น.นะครับ มาสายนะครับวันนี้ขบวน 535 ตอง 5 ก็ยังไม่มานะครับตอง 5 ยังอยู่แถวช่องสำราญอยู่เลยนะครับวันนี้ ยังอยู่อีกไกลนะครับ ไปแล้วครับขบวน 535 CSR 5102 นะครับ คือเปลี่ยนหัวกับ 559 นะครับความจริงทำ559 มานะครับ 5102 น่าจะไป ไม่รู้จะไปเปลี่ยนหัว กันที่ขอนแก่นอีกหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับขบวน 560 นะครับ วันนี้กลับช้ามากนะครับ ไม่รู้ว่าช้า กี่นาทีนะครับวันนี้ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดนี่ 6:20 นาทีนะครับ ปกตินี่ กลับช่วงดึกๆนะครับ แต่วันนี้ มาเซตแจ้งเลย ได้ CSR นะครับ มาแล้วครับขบวน 532 นะครับ วันนี้ได้ CSR นะครับ รถสินค้าช่วงนี้หยุดวิ่งหมดนะครับ รถคอนเทนเนอร์ ตอง 5 559 557 แล้วก็ 519 517 หยุดวิ่งหมดนะครับ มีแต่รถแก๊สนะครับที่วิ่งมา แล้วก็เมื่อวานมีรถน้ำมันวิ่งมานะครับ ได้ CSR 5114 นะครับทำขบวนมา ได้หมีเลยนะครับวันนี้ขบวน 532 เพราะว่า ช่วงนี้รถสินค้าหยุดนะครับ เจอกันปีหน้าครับ รถสินค้า มาแล้วครับขบวน 536 นะครับ ได้ CSR 5102 นะครับทำขบวนกลับนะครับวันนี้ กำลังจะผ่าน บ้านหัน 15:57 นาทีนะครับ มาก่อน 418 นะครับในขณะที่ 418 ก็ออก บ้านแฮดมาแล้วนะครับ ต้องรีบหนี 418 นะครับขบวน 536 โอ้ยาวมากครับริ้วขบวน 536 สวยงามครับ มาแล้วครับขบวน 536 นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านหันนะครับ 15:35 นาทีนะครับ ตามหลัง 432 ไปเลยนะครับ 432 ออกบางพลไปแล้วครับ มาก่อน 418 นะครับขบวน 536 มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านแฮด 5:29 นาทีนะครับ ขบวน 133 เพิ่งผ่านไป15 นาทีได้มั้งครับขบวน 535 ก็วิ่งตามมาเลย ขบวนรถสินค้า ปี 66 นี้ขบวน 535 วิ่งเป็นขบวนแรกนะครับขบวนอื่นยังไม่มีวิ่งมาเลยนะครับ หยุดหมดครับ ขบวน 535 นี่วิ่งมาเป็นขบวนแรกเลยนะครับ ของปี 66 ไปแล้วครับขบวน535ขบวน535นี่มาถึงก่อน133ดึกแค่ไหนก็ต้องมาจอดที่บัวใหญ่นะครับต้องรอให้133ออกมาก่อนนะครับถึงจะได้ตามหลัง133ออกตามปรดนะครับ ขบวน535มาแล้วครับขบวน536นะครับ กำลังจะผ่านสถานีเมืองพล 16:54 นาทีนะครับ ตามหลัง418ไปนะครับวันนี้ขบวน536ไปแล้วครับขบวน536